ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมเนี่ยแก้ปัญหานะครับ คือกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจโต๊ะทำงานนะครับพอดีลูกค้าทำกุญแจหัก แล้วก็ติดอยู่ข้างในแล้วก็พยายามเอาออกเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับนี่คือ ลูกค้าแกะมานะครับแกะแกะเอาหัวมาเพื่อที่จะมาให้ผมเอากุญแจออกด้านในออกนะครับ นะฮะ แกะงัดจนเย็นหมดแล้วนะครับคือปัญหาคือ ถ้างัดไม่ถูกวิธีก็จะ พังเสียหายอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ คือจะมีฮะมันจะมีสปริงตัวสุดตัวตัวหน้าสุดนะฮะ จะมีสปริงตัวหน้าสุดที่มันขวางตัวกุญแจไว้ไม่ให้ไม่ให้ออกนะครับดึงออกไม่ได้นะครับถ้าเรางัดมากๆเข้ากุญแจสปริงตัวหน้านี่จะอาจจะเสียหายนะครับเนี่ยวิธีออกก็แค่นี่ครับที่ผมทำ ง่ายๆให้ดูนะครับใช้เหล็กแข็งๆให้ลวดแข็งๆดันดันให้สปริงกลับเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแงะกุญแจออกมานะครับแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราไปดันทุรังงัดงัดจนลูกปืนพังนี่เสียหายอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ค่อยๆนะครับต้องมือ ค่อยๆดันออกแค่นี้เองนะครับแค่ค่อยๆขยับขยับมาก็ออกมาแล้วครับ แค่นี้ก็ดึงออกได้แล้วนะครับง่ายมากเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเบื้องต้นง่ายๆแค่นี้นะครับถ้าถ้าเพื่อนคนไหนเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำ นะฮะนี่ดันดันขึ้นไปเห็นไหมครับสปริงตัวนี้ก็ยังดันกลับได้ถ้าถ้าสปริงเสียก็คือจะดันกลับไม่ได้ก็อาจจะไขกุญแจไม่ได้แล้วนะครับกุญแจต้องเปลี่ยนกุญแจ จะยุ่งยากมากนะครับถ้าเราไปดันให้พัง นะฮะกุญแจก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานใช้งานได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ